พลังแห่งการจินตนาการ Visualization การทำ Visualization หรือการจินตนาการจนเห็นภาพชัดเสมือนจริง เป็นขั้นตอนสำคัญมาก เพราะทุกๆเหตุการณ์ความสำเร็จที่จับต้องได้ในโลกนี้ ล้วนเริ่มจาก จุดนี้ทั้งสิ้น กฎข้อนี้มีว่าเราจะเป็นจะได้รับ หรือประสบกับทุกๆสิ่งเหมือนกับที่เราหลับตานึกภาพเห็นบ่อยๆ หรือเราจะกลายเป็นสิ่งที่เราคิดอยู่ทุกวันตลอดเวลา นี่เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญในการบันดาลความสำเร็จ เพราะความสำเร็จหรือสิ่งที่ปรารถนาที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในโลกทุกๆอย่าง เริ่มต้นณจุดนี้ หากไม่มีความฝันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความฝันที่ทำให้พลังดึงดูดทำงาน ไม่ใช่แค่ความฝันทั่วๆไป ที่เพียงแต่นั่งจินตนาการหรือฝันกลางวันแบบคนใจลอย แต่ต้องเป็นความต้องการมี ต้องการเป็น หรือต้องการได้มาอย่างมุ่งมั่นแท้จริง แบบมีพลังเข้มข้นตลอดเวลาและต่อเนื่องยาวนาน และต้องลงมือกระทำตามลางบอกเหตุหรือสัญญาณที่เปิดเผยออกมา การใช้กฎแห่งการดึงดูดจะต้องออกคำสั่งที่จดจ่อชัดเจน แล้วจักรวาลจะเสิร์ฟอาหารจานโปรดมาให้คุณที่มีรสชาติอร่อยเกินกว่าที่คุณจะนึกถึงได้ สมมุติว่า คุณต้องการมีบ้านเป็นบ้านของตนเองสักหลัง เริ่มต้นจะต้องมีความอยากมีบ้านอย่างแท้จริง ในลักษณะครุ่นคิดอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ถึงขนาดไปหารูปบ้านในฝันมาติดไว้ในห้องนอน ห้องน้ำ หรือห้องนั่งเล่น เมื่อใดที่มีเวลาว่างก็จะต้องยืนมองภาพนั้น แล้วจินตนาการว่าเป็นเจ้าของบ้านนั้นแล้ว และเธอกำลังเข้าไปอยู่ในบ้าน เข้าไปนอน นั่ง ทำอาหาร และต้องเฝ้ามองภาพบ้านในฝัน เช้าเย็น ไม่เว้นแต่ละวัน และก่อนเข้านอน ต้องยืนมองภาพนั้น แล้วจินตนาการถึงการครอบครองบ้านอย่างน้อย วันละ5 นาที ที่สำคัญคือขณะคิดหรือมองภาพ จะต้องไม่เครียด ทำจิตใจให้ผ่อนคลายมีความสุข จากนั้นในระหว่างทำกิจกรรมตามปกติ เช่น ไปทำงานประจำ ไปช้อปปิ้ง หรือไปเที่ยว ให้พยายามมองหาว่าที่ไหนมีบ้านแบบในฝันของเราบ้าง เช่น หากพบหมู่บ้านจัดสรร มีบ้านลักษณะคล้ายกัน ก็ให้เข้าไปดูบ้านตัวอย่าง เข้าไปจับต้องสิ่งของเครื่องใช้ ตลอดถึงของตกแต่ง ขณะเดียวกันก็ให้สูดลมหายใจลึกๆ ซึมซับบรรยากาศแล้วจินตนาการว่าหากมีเป็นของตนเอง จะมีความสุขเพียงใด ถ้าจะให้ดีให้ถามพนักงานขายถึงราคาเงินสด ราคาเงินผ่อน การกู้ยืมเงินธนาคารมาซื้อ ต้องมีเงื่อนไขอย่างไร ถ้าไปกังวลว่าจะมีกำลังซื้อหรือไม่ ให้ถามไปเรื่อยๆ ให้ปฏิบัติตามวิธีการข้างต้นทั้งหมดอย่างต่อเนื่องไม่เว้นแต่ละวัน ทำไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอ และผ่อนคลาย ขั้นตอนนี้สำคัญมาก เพราะการที่คุณอยากมีบ้านเป็นของตนเองอย่างจริงจัง จิตสำนึกจะนำความต้องการที่เข้มข้นนั้น ส่งต่อไปยังจิตใต้สำนึก เมื่อจิตใต้สำนึกได้รับข้อมูลนั้น ก็จะเริ่มทำงานให้ตัวคุณเกิดพลังสั่นสะเทือน ดึงดูด ช่องทาง โอกาส ข้อมูล หรือชักนำไปสู่การกระทำบางเรื่องราว อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้พบผู้คนบางคนที่อาจจะจุดประกาย ความคิด ให้คุณเริ่มทำอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่ดูไม่สลักสำคัญอะไร แต่โปรดอย่าละเลยสัญญาณหรือเพิกเฉยต่อการกระทำเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพราะเหตุการณ์นั้นอาจจะนำพาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายในที่สุด ทุกอย่างที่คุณร้องขอคุณจะได้รับสิ่งนั้น วิธีสร้างพลังแห่งจินตนาการแบบเข้มข้นที่กล่าวมา สามารถนำไปใช้กับทุกเรื่องที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นรถคันใหม่ บ้านหลังใหม่ การงาน การเลื่อนตำแหน่ง การค้า การลงทุน ความต้องการร่ำรวย ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น การสอบเข้าเรียนต่อ สอบแข่งขันเข้าทำงาน ผลการเรียนที่ดีเลิศ การหาช่องทาง การเดินทางในที่ที่ไม่เคยไป หรือแม้กระทั่งมองหาคู่ครอง และความต้องการมีสุขภาพดี เคท คอร์บิน ที่ปรึกษาความสำเร็จแห่งสถาบัน Gold Star Coaching ได้ทดลองเรื่องนี้มาเป็นเวลาหลายปี พบว่าการทำงานเกี่ยวข้องกับกฎแห่งการดึงดูดนั้นง่ายมาก เพียงแต่จินตนาการถึงมันแล้วสร้างความรู้สึกให้เข้าไปสัมผัสกับเหตุการณ์นั้น เสมือนว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เท่านี้พลังดึงดูดก็จะทำงาน Think and Feel Attract คุณคอร์บินยืนยันว่ากฎแห่งการดึงดูด The Law of Attraction เป็นกฎที่มีพลังมากที่สุดในจักรวาล คุณสามารถดึงดูดอะไรก็ได้ที่คุณสนใจอย่างจดจ่อ ไม่ว่าคุณจะต้องการมันหรือไม่ ทันทีที่ความคิดคุณสั่นสะเทือน คุณก็จะดึงดูด คุณคือสิ่งมีชีวิตที่มีพลังดึงดูด ที่ทำงานประสานติดต่อกับแรงสั่นสะเทือนของจักรวาล ทุกๆการสั่นสะเทือนจะมีความถี่ที่แน่นอนที่จะไปดึงดูดกับพลังสั่นสะเทือนของสิ่งอื่นในระดับความถี่เดียวกัน กฎแห่งการดึงดูดทำงานตลอดเวลาในชีวิตเรา แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ตัว เป็นการทำงานที่ปราศจากอคติ มีความเป็นกลางและยุติธรรมเสมอ ไม่มีเรื่องของการให้รางวัลและการลงโทษ แม้บางคนจะรู้สึกเช่นนั้นก็ตาม หลักการทำงานของกฎแห่งการดึงดูดของคุณคอร์บินมีอยู่ว่า ในขณะที่คุณคิด คุณจะมีความรู้สึก ขณะที่คุณรู้สึก ก็จะเกิดพลังสั่นสะเทือน เมื่อมีการสั่นสะเทือน ก็จะเกิดพลังดึงดูด ทุกๆกิจกรรมของชีวิตเรา เราดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาสู่ตัวเองในสิ่งที่เราให้ความสนใจอย่างจดจ่อ คุณสามารถสร้างสรรค์ชีวิตได้ทุกอย่างตามความฝันอย่างไร้ขีดจำกัด ไม่มีขีดจำกัดจริงๆ นี่ไม่ใช่การเล่นคำ เพราะการใช้ภาษาเพียงแต่ต้องการเรียนรู้วิธีการส่งพลังทางความคิดไปโดยตรงเท่านั้น วิธีการคือให้ทดลองฝึกเฝ้าสังเกตความคิดของคุณ แล้วเฝ้าสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้น ขณะที่ฝึกไปเรื่อยๆ ก็จะเข้าใจได้ทันทีว่า คุณสามารถเข้าควบคุมชะตาชีวิตตนเองได้ และคุณสามารถทำทุกสิ่งที่อยากทำได้ทุกสิ่งที่ต้องการ วิธีกำจัดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ในชีวิต ขณะที่คุณทำให้เกิดพลังสั่นสะเทือนเพื่อสิ่งที่คุณต้องการ จักรวาลก็จะนำสิ่งนั้นหรือสิ่งที่ดีกว่ามาให้ ทันทีที่คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพียงสิ่งเดียว คุณจะไม่สูญเสียพลังงานไปกับสิ่งที่คุณไม่ต้องการ นับจากนั้นสิ่งที่คุณไม่ต้องการจะไม่มามีอิทธิพลเหนือคุณ และจะไม่มีวันเกิดขึ้นกับคุณอีก หากต้องการพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยตนเองให้ปฏิบัติดังนี้ พุ่งพลังความคิดไปยังสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ หลีกเลี่ยงการคิดถึงสิ่งที่ไม่ต้องการ เพียงเท่านี้การเดินทางสู่ความหรรษาของชีวิตก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว แน่นอนที่สุดนี้เป็นเพียงขั้นตอนแรกที่ต้องปฏิบัติเพื่อให้กฎแห่งการดึงดูดทำงาน ยังมีขั้นตอนอื่นที่ต้องปฏิบัติให้ครบ เพื่อให้ความต้องการของท่านบรรลุผลเร็วขึ้น นั่นคือ